งั้นให้ใจมันเด็ดเดี่ยวกว่านี้ใจมันอ่อนไป ให้มันมุ่งมั่น ทุกวันสอนตัวเอง สอนตัวเองบ่อยๆเรามีความแก่เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ เรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ เราจะต้องเจอของที่ไม่ชอบ หลีกเลี่ยงไม่ได้ งั้นสอนมันเรื่อยๆนะใจมันจะได้ไม่ประมาท เรามันรู้ว่าปัญหาเนี่ยรออยู่ข้างหน้าแล้วปัญหาใหญ่นะ ปัญหาใหญ่ถึงระดับตายแน่นอน รออยู่ข้างหน้าเนี่ยตายแน่นอน นะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เก็บไว้ที่สะสมไว้นะ ต้องทิ้งหมดแน่นอนนะสอนมันไปเรื่อยๆให้ใจมันจะได้มุ่งมั่นนะ หรือ เห็นคนอื่นเขาแก่เห็นคนอื่นเขาเจ็บเห็นคนอื่นเขาตายดูสิมันมีความสุขไหม ความทุกข์รออยู่ข้างหน้านะ เพราะฉะนั้นเราพยายามเตือนตัวเองบ่อยๆเรามีความทุกข์รออยู่ข้างหน้า ถ้าเตือนเรื่อยๆนะใจมันเชื่อนะมันก็จะไม่ขี้เกียจภาวนาเนี่ยตั้งใจเด็ดเดี่ยว เบอร์สอง เอาเบอร์สองชื่อบังเอิญนะ จะให้เปลี่ยนชื่อก็ไม่จำเป็นนะ ตั้งมานานแล้ว
เบอร์2เกิดภาวะจิตแยกจากขันธ์
ถูก
ภาวนาแล้วไม่เห็นจิตรู้เห็นเป็นอากาศว่าง
อืม
มองไปที่ความปวดไม่เห็นร่างกาย
อืม
หายใจเข้าออกมีความสงบ
อืม
รู้สึกตัว
อืม
ได้ยินเสียงภายนอก
อืม
รู้อาการปวดแต่ไม่กระวนกระวาย
อืม
จิตสบาย
อืม
ยังรู้การหายใจเข้าออกแต่ไม่เห็นลม เหมือนไม่ได้นั่งภาวนา
อืม
รู้สึกตัวชัดเจน
อืม
ขอสอบถามเป็นอาการของจิตหรือฟุ้งคิดไปเองคะ
เราภาวนาได้ดีนะก็เป็นอย่างนี้แหละ แต่จะให้ดียิ่งกว่านี้อีก ให้รู้ทันว่าจิตเราไปอยู่ในความสุข ความสุขความสงบเนี่ยมันยังย้อมใจเราได้ที่ตะกี้หลวงพ่อพูดว่าให้ความทุกข์ก็ดูง่ายนะ กิเลสอะไรก็ดูง่ายนะที่ความสุขก็ดูยาก เวลามีความสุขจิตมันจะเป็นอย่างที่เป็นอยู่อย่างเงี้ย มันพอใจ มันอิ่มมันเพลินในความสุขอะ ให้รู้ทันตัวนี้อีกทีหนึ่งนะ ตัวนี้เป็นด่าน ที่สู้ยากมากเลย นะมันเป็นด่านที่ดีอะ ไอ้ด่านไม่ดีนะเราไม่ยุ่งวุ่นวายอะไรแล้ว นะมาเจอตัวดีเข้าแล้ว ตัวสุขตัวสงบตัวดี อย่าให้มันย้อมจิตได้ รู้สึกไหมว่า ไอ้ความสุขความเพลินเพลินเนี่ยมันทำให้ใจเราเพลิน นะมันย้อมอยู่ได้ทั้งวันเลยนะมีความสุขได้นะไม่เอานะตัวเนี้ย ต้องกล้า ก็ดู สภาวะ ที่มีความสุขความสงบนะก็เป็นอารมณ์ตัวหนึ่ง เป็นของถูกรู้ตัวหนึ่งเหมือนกับความทุกข์เหมือนกับความวุ่นวายทั้งหลายนั่นแหละ ไม่ใช่เราทิ้งสิ่งที่เลวแล้วเราก็ยึดสิ่งที่ดีนะ เราค่อยๆเรียนรู้ไปแล้วจะวางไปตามลำดับนะ ของหยาบวางไปแล้วนี่ก็ต้องวางของละเอียด เบอร์3
เบอร์3ทำในรูปแบบด้วยการนั่งสมาธิดูลมหายใจกับพุทโธ วันละ30นาที มีฟุ้งซ่านรู้ทันบ้างในบางครั้งที่ปฏิบัติมาถูกต้องไหมคะ
ถูกแล้วล่ะทำอีก ทำไปเรื่อยๆทำอย่างที่หลวงพ่อบอกวันนี้แหละ คอยอ่าน จิตใจของเราไปเรื่อยๆถ้าตอนไหนอ่านจิตใจไม่ได้ก็รู้สึกไปร่างกายมันนั่งอยู่ร่างกายมันหายใจอยู่อะไรเงี้ย สมาธิมันจะเพิ่มขึ้นแล้วมันก็จะอ่านจิตใจออก ตอนนี้จิตมันถลำลงไปเห็นไหม ที่จิตมันจมลงไป ถ้าไม่เห็นไม่เป็นไร ไม่เห็นไม่ต้องบอกว่าเห็น รู้สึกไหมร่างกายนั่งอยู่ ต้องทำจิตใจแปลกๆไหมถึงจะรู้ว่ากำลังนั่งอยู่ ไม่ต้อง ใช้จิตใจปกตินี่แหละ